ระวังนะครับใครที่ปิดมือถือแล้วก็กดปุ่มเปิดมือถือไม่ระวังนะครับ อาจนำไปสู่การสูญเสียข้อมูลสำคัญของคุณได้นะครับ ในลักษณะที่แบบว่ามันจะเข้าโหมด Recovery หรือว่าโหมดช่างนะครับ ในการเคลียร์ข้อมูลนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ มันจะมีเมนูสำคัญอยู่ไม่กี่เมนูนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดพลาดนะครับ ก็อาจนำไปสู่การลบข้อมูลสำคัญของคุณได้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเมนูแต่ละบรรทัดแต่ละเมนูนั้นมีความหมายอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับผม คือการที่จะเข้าโหมด Recovery ได้นะครับ หรือว่าโหมดล้างข้อมูลโหมดเคลียร์ข้อมูลนะครับตามภาษา user ภาษาชาวบ้านที่เรียกกันง่ายๆกันนะครับ การที่จะเข้าไปสู่โหมดนั้นได้นะครับ ก็คือเครื่องนะครับจะอยู่ในโหมดที่เรียกว่าเครื่องปิดอยู่นะครับ ปิดอยู่ที่เราแตะไม่ขึ้นภาพอะไรเลยนะครับ คือโหมดที่เราปิดแต่เวลาเปิดนะครับ บางคนไม่ระวังเนาะบางคนไม่ระวังคือจะกดการที่จะเข้าโหมด Recovery เนี่ยคือมันต้องกดทั้งปุ่มเปิดปิดว่าปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงพร้อมกันนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงพร้อมกัน ก็บางทีนะครับ ใครที่เผลอบางทีเผลอกด ผมยกตัวอย่างแล้วกันเนาะเพิ่มเสียงลดเสียงกดปุ่มสวิตช์กับปุ่ม volume พร้อมกันนะครับ แบบนี้นะครับ เครื่องจะเนี่ยครับตรงนี้นะครับสังเกตว่าจะมีตัวหนังสือเล็กๆนะครับ บอกว่าจะเข้าโหมดสู่โหมด Recovery นะครับ ตรงเนี้ยตรงมุมนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ เครื่องก็จะเข้าสู่โหมด Recovery นะครับ แต่บางทีนะครับ เราไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะกดแบบนี้นะครับ เราไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ บางทีนะครับ เราใส่เคสเนาะเคสมาเป็นเคสประเภทบางทีขอบมันแน่นนะครับ ขอบแน่นแล้วก็มันก็จะเวลาเรากดเปิดนะครับ มันจะเหมือนจะกดปุ่มเน้นฝั่งนี้ด้วยนะครับ มันก็จะมีสิทธิ์เด้งเข้าหน้า Recovery ได้เหมือนกันนะครับ หรือบางทีนะครับ ปุ่มที่เป็นปุ่ม pair นะครับ ข้างในมันช็อตช็อตกดติดไว้ตลอดนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องมาก็มีสิทธิ์เด้งเข้าได้หน้านี้เหมือนกันนะครับ คือมีสิทธิ์เด้งเข้าได้หลายกรณีนะครับหนึ่งก็คือเราเผลอกดทั้งปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดปิดพร้อมกันนะครับ ก็เด้งเข้าหน้านี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือกรณีที่เราใส่เคสนะครับ พวกเคสที่มันกดแน่นๆนะครับ ขอบแน่นนะครับ แล้วมันกดฝั่งนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ เวลาเราเปิดปุ๊บมันก็เหมือนกดทั้ง 3 ปุ่มพร้อมกันนะครับ มันก็จะมีสิทธิ์เด้งเข้าหน้านี้ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับก็คือกรณีที่ปุ่มนี้ครับข้างในนะครับมันมีความชื้นนะครับ หรือว่ามันช็อตความชื้นช็อตปิดช็อตลัดวงจรอยู่ฝั่งนี้นะครับ เวลาเราเปิดเครื่องนะครับ ก็มีสิทธิ์เด้งเข้าหน้านี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้กรณีที่เด้งเข้ามานะครับ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะพอแปลได้นะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้เนาะ บางคนก็จะอาจจะมางงกับตัวนี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกันนะครับ บรรทัดแรกก็คือ install from storage device นะครับ ก็คือว่าเป็นการติดตั้งนะครับไฟล์นะครับ เป็นการติดตั้งไฟล์อัปเกรดนะครับของ OS สำหรับเครื่องนี้นะครับ โดยที่ตัวไฟล์นะครับอาจจะโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อมาติดตั้งนะครับ หรือว่ามาซ่อมกรณีที่ROM Data มันมีปัญหาเนาะ ระบบเครื่องมีปัญหา หรือว่าเราต้องการอัปเกรดเวอร์ชันของ ROM นะครับในรุ่นนี้นะครับ อย่างที่2นะครับคือสำคัญเลยครับตัวนี้นะครับ Wipe Data นะครับ Wipe Data ก็คือการเคลียร์ข้อมูลล้างข้อมูลนะครับ ให้กลับไปเป็นค่าโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเคลียร์นะครับข้อมูลเดิมนะครับ ที่เราตั้งค่าไว้ทั้งหมดนะครับ เป็นแอปเฟซไลน์อะไรทุกอย่างนะครับ จะถูกเคลียร์นะครับ พวกถ่ายวิดีโอ พวกรูปภาพอะไรพวกนี้จะหายหมดนะครับอย่างที่ 3 ก็คือ reboot นะครับก็เป็นการปิดเครื่องเปิดใหม่ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ ปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องมาใช้งานใหม่ ก็บรรทัดที่4ครับก็คือการปิดเครื่องไปเลยนะครับ ปิดเครื่องไปเลยแล้วก็เราค่อยมากดปุ่ม power นี้ใหม่ ส่วนบรรทัดที่5นะครับเป็นการเช็คดิสนะครับ เช็คพื้นที่ของมือถือนะครับว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นบอกเวอร์ชันของตัวโปรแกรม Recovery นะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ก็คือถ้าเราไม่ต้องการเคลียร์ข้อมูลนะครับ ก็แนะนำให้เป็นเลือกของให้ข้อมูลยังอยู่นะครับ ให้เลือกในส่วนของ Reboot นะครับ ก็โดยเราเลื่อนมาเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็กดปุ่ม power นะครับ เป็นการ enter นะครับ หรือว่าเราเลือกแล้วก็มากดโอเคนี่ก็ได้ครับ เครื่องก็จะเป็นการ reboot นะครับ เปิดขึ้นมาใช้งานใหม่นะครับ โดยไม่มีปัญหานะครับ หรือว่าในบางรุ่นนะครับ หน้า Recovery ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าหน้า Recovery ประมาณนี้ก็คือเราจะสัมผัสได้นะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะแยกคล้ายๆกันนะครับ install software ก็คือการติดตั้งไฟล์ Android ใหม่ที่เราจะต้องการอัปเกรดหรือว่าต้องการจะซ่อมส่วนที่เสียหายนะครับ โดยไฟล์นั้นนะครับเราจะต้องโหลดมาก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ Clear Data นะครับ Clear Data ก็คือเป็นการล้างข้อมูลครับ แต่บางรุ่นนะครับก็จะแยกย่อยออกเป็น Clear Cache กับ Clear Data นะครับ Clear Cache เนี่ยก็คือเป็นไฟล์ขยะนะครับ ตรงนี้เราเคลียร์ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าถ้า Clear Data เนี่ยครับ Clear Data นี่ก็คือการล้างเครื่องนะครับ หรือว่าการย้อนกลับไปเป็นค่าโรงงานใหม่นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ใครที่มีข้อมูลสำคัญนะครับ มีข้อมูลสำคัญก็คือไม่แนะนำให้ใช้ Clear All Data นะครับ เพราะว่าพวกรหัสอะไรรูปภาพอะไรที่เราบันทึกข้อมูลสำคัญจะหายหมดนะครับ เหมือนย้อนไปเป็นเครื่องที่ซื้อมาจากร้านใหม่เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีเช็ค system นะครับ ก็เหมือนการเช็คสแกนดิสนะครับ ตรวจสอบพื้นที่ของการเก็บข้อมูลนะครับนอกนั้นก็จะมีshutdown ปิดเครื่องแล้วก็restart นะครับ ปิดแล้วก็เปิดเครื่องใหม่ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
Okay.